แค่หนึ่งคลิกเท่านั้นเราจะได้ถึง สิบ คลิปเลยทำให้ประหยัดเวลานะครับ เราจะใช้ AI สร้างวิดีโอฟรีที่ชื่อว่า Grok นั่นเอง ใช้ได้ฟรีนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ วันหนึ่งมันมี limit จำกัดนะครับ ประมาณสัก ห้าสิบ คลิปได้นะครับ แล้วก็ Plugin ที่ใช้เนี่ยก็คือตัวเสริมที่จะทำให้มันทำแบบอัตโนมัติ อันนี้ก็ฟรีเช่นเดียวกัน แต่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 มันทำผ่านคอมนะครับ อันนี้ต้องขอโทษพี่น้องด้วยนะครับ เพราะว่าในมือถือมันติดตั้ง Plugin บ่ได้เด้อนะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นผมจะให้เครื่องมือพี่น้องตัวหนึ่งนะ เพราะว่าพี่น้องจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานะในการที่เราจะต้องมานั่งคิดคำสั่งสร้างวิดีโอเอง แค่โยนเนื้อหาลงไปโครม กดดังปุ๊ก คำสั่งสร้างวิดีโอมาหมดเลยครับ ทั้งคลิปเลย คลิปจะยาวขนาดไหนก็แล้วแต่ใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยวมันสร้างออกมาให้เองนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของมันนะครับพี่น้องก็คือปกติแล้วเนี่ยผมเห็นพี่น้องส่วนใหญ่นะทำคลิปแนวพัฒนาตัวเองอย่างเช่นนะ แล้วก็ในคลิปเนี่ยมีเสียงภาค เอ ไอ แล้วก็มีรูปแค่รูปสองรูปแบบนี้มันดูน่าเบื่อ ทำให้คนดูก็ไม่อยากจะดูแล้วก็มีความเสี่ยงจะโดนข้อหาเนื้อหาไม่เป็นต้นฉบับด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้แล้วเนี่ยเราจะมีคลิปประกอบที่สอดคล้องกับเจ้าตัวเนื้อหาในคลิปของเรานะทำให้คนดูดูเพลินดูคลิปยาวขึ้นนะทำให้เรามีโอกาสจะได้ยอดวิวและคนติดตามเพิ่มนั่นเอง แล้วก็ลดความเสี่ยงจะโดนข้อหานี้ด้วยนะครับ หรือจะทำคลิปแนวธรรมะก็ได้เช่นเดียวกัน แทนที่จะมีภาพภาพเดียวยาวๆแบบนั้น โอ้โห มีโอกาสโดนเล่นสูง แต่ถ้าทำแบบนี้ได้คลิปมาประกอบเมื่อไหร่โอ้ ผ่านสบายใจเฉิบเลยนะครับ อันนี้นะ แล้วก็แนะนำว่านี่ที่ผมบอกนะ คือถ้าคลิปของเรามีการเปลี่ยนรูปภาพหรือวิดีโอบ่อยๆแล้วเนี่ย คนจะดูเพลินไปเรื่อยๆนะ พอดูเพลินปุ๊บดูนานขึ้น ระบบก็จะนำส่งมากขึ้น เพราะระบบตีความว่าคลิปของเรามีคุณภาพ สุดท้ายส่งผลให้เรามีรายได้จากค่าโฆษณามากขึ้น หรือว่าผ่านกฎไวขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้อง เอ้า เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะ อย่างที่บอกไปนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราต้องทำผ่านคอมนะ เพราะฉะนั้นผมจะสอนผ่านคอมนะ แล้วก็เริ่มต้นพี่น้องมองลงไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยใต้คลิปที่ผมปักหมุดเอาไว้นะ มันจะมีลิงก์เครื่องมือฟรีที่ผมเนี่ยนั่งปรับนั่งจูนให้กับพี่น้องนะครับ นี่เครื่องมือนี้นะ มันชื่อว่าแปลงเนื้อหาเป็นคำสั่งสร้างวิดีโอนั่นเองนะ วิธีการของเราก็คือให้พี่น้องนะครับ เอา ข้อมูลคำสั่งนะหรือว่าคอนเทนต์หรือว่าบทความของเราเนี่ยที่ต้องการจะมีไอ้เจ้าตัวเนี่ยคำสั่งสร้างวิดีโอเนี่ยนะครับผมไม่ต้องมานั่งคิดเองให้ระบบคิดให้เราก็วางลงไปเลยนะอ่าอันนี้ก็คือเป็นเนื้อหาในคลิปของผมที่ผมเตรียมจะทำคลิปแล้ว เสร็จแล้วนะครับที่ตรงนี้เนี่ยพี่น้องสามารถตั้งค่าเป็นรวดเร็วก็ได้นะไม่มีปัญหาแต่อย่างไร นะแล้วเราก็กดรันได้เลยนะครับโครม นี่ ทางระบบนะครับจะจัดการให้แบบอัตโนมัติเลยนะอันนี้ผมต้องขออนุญาตนะไอ้เจ้าตัวบทความนี้เนี่ยผมดึงมาจากคลิปของพี่แท็บลวิทใน Mission to the Moon นะแค่มาเป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับพี่แท็บนะเสร็จแล้วที่ตรงนี้นะครับผมให้พี่น้องเนี่ยสามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าจะเอาวิดีโอรูปแบบไหนสไตล์ไหนอย่างไรพี่น้องเลือกได้เลยนะเช่นอันนี้เนี่ยพี่น้องอยากได้แนวไหนครับ อ่าอนิเมะ cinematic พิกซ่า สาม ดี หรืออย่างไรอ่ะข้อแรกนะผมเลือกเป็นแนวอนิเมะดีกว่า อ่ะเราต้องการแนวไหนนะเราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับอนิเมะนะ ต่อมาแพลตฟอร์มที่ใช้นะครับก็คือพี่น้องเนี่ยจะเลือกเป็นขนาด นะเอาเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆนะครับเราสามารถกำหนดใน Plugin ได้นะไม่มีปัญหาแต่ว่ากำหนดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สมมุติว่าพี่น้องนะครับจะทำเป็นแนวนอน สิบหกต่อเก้า ก็พิมพ์ไปเลยนะ สิบหก เก้า อ่าต่อมาครับ ต่อมาก็คือบรึบ อารมณ์และโทนสีเอาเป็น วิดีโอสไตล์ไหนอบอุ่นนะผมว่าอบอุ่นดีกว่านะก็พิมพ์อบอบอุ่นได้เลยนะ เสร็จแล้วลักษณะตัวละครหลักนะครับอันนี้ก็คือกรณีที่พี่น้องต้องการใส่ตัวละครนะอ่าก็กำหนดลงไปได้เลยนะเพราะว่าแต่ละฉากตัวละครจะได้มีหน้าตาใกล้เคียงกันแต่อันนี้ผมไม่มีตัวละครนะเพราะว่าผมจะทำเป็นแนวเอ่อเจ้าตัวพัฒนาตัวเองหรือธรรมะไม่จำเป็นต้องมีก็คือบอกไปเลยครับไม่มีตัวละครนะพอพี่น้องกำหนดค่าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะเราก็กดรันตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับพี่น้อง บึ้ม รันเลยครับ แป๊บ แล้วเราก็จะได้คำสั่งมาแล้วนะซึ่ง คำสั่งที่เราได้เนี่ยผมกำหนดในเจ้าตัวเครื่องมือของผมนะครับมันจะแสดงทีละสิบคำสั่งนะเออเพราะว่าเดี๋ยวมันแสดงเยอะไปเดี๋ยวมันเออครับเห็นไหมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถ้าพี่น้องทำเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ นะพี่น้องก็อยากจะทำต่อก็บอกว่าต่อได้เลยนะเดี๋ยวมันจะสร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันครบ เนื้อหาทั้งหมดนะครับคำสั่งมันครบทั้งหมดนะหลังจากได้คำสั่งแล้วนะเราก็มาที่เจ้าตัวนี้เลยนะครับก็คือต้องติดตั้ง Plugin ก่อนนะ อ่าซึ่งวิธีการติดตั้ง Plugin นะครับผมจะทำให้พี่น้องดูนะอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้ต้องทำผ่านคอมนะตรงนี้ให้พี่น้องกดจุดสามจุดตรงนี้ปึ้ม เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่คำว่า extension แล้วก็ visit Chrome Website เอ่อ Web Store ตรงนี้ ตามทันนะครับ extension visit Chrome Web Store กดบึ้มเข้าไปเลยอ่าเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องก็พิมพ์ค้นหาด้วยคำว่านี่นะครับ G R O K Grok แล้วก็ Automation นั่นเอง นี่ครับตรงนี้ครับผม Grok Automation ตรงนี้นะอ่าส่วนขยายก็กดเข้าไปเลยครับบึ้มอ่าพอกดเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับพี่น้องพี่น้องก็กดปุ่มนี้นะ ก็คือติดตั้งได้เลยนะพอดีผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะนี่นะครับเมื่อติดตั้งแล้วนะครับ ตรงนี้พี่น้องก็ใช้งานได้เลยนะอ่ะตอนเริ่มต้นมันจะเป็นแบบนี้นะ ผมทำให้ดูก่อน คือตอนเริ่มต้นจะเป็นแบบนี้อ่ะเราจะหามันไม่เจอวิธีการก็คือคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ extension ก็คือส่วนขยาย แล้วก็ไป pin มันซะกด pin นะครับผมจะได้อยู่ด้านบนตรงนี้อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาวิธีการของเราในการใช้ก็คือให้พี่น้องเปิดหน้าต่าง Grok ขึ้นมาแบบนี้นี่ก็คือเว็บไซต์ Grok ปกตินั่นแหละนี่นะ grok dot com แล้วก็มาในส่วนของ Imagine ตรงนี้นะ เห็นไหมนี่นะ เข้ามาที่เว็บไซต์ Grok แล้วก็ Imagine เสร็จแล้วนะครับ พี่น้องก็กดไปที่ Plugin ตัวนี้เลยนะครับ ที่เราติดตั้งมานะอ่าที่ชื่อว่า Grok Automation ตรงนี้แวบนี่นะครับ กดไปครับผมบึ้มแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ เริ่มต้นเลยให้พี่น้องมาที่ Setting ก่อนนะอ่าตรงนี้นะครับปุ๊บอ่าตรงนี้นะครับผมก็คือเราสามารถตั้งค่าได้อ่ะดู control ก่อนนิดนึงก็คือทำได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเอาเอ่อเปลี่ยนจากข้อความเป็นวิดีโอก็ได้ ข้อความเป็นรูปภาพก็ใช้หลักเดียวกันทั้งหมดเลยนะ หรือจะเป็นรูปภาพไปสู่รูปภาพ หรือจากรูปภาพทำเป็นวิดีโอได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าคลิปนี้ผมเน้น text to video เป็นหลักนะอ่าแล้วก็กด setting เลยนะครับผมปึ้ง ตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกตามค่าที่เขากำหนดไว้เลยตรงนี้นะครับนะแล้วก็ตรงนี้สำคัญตรงนี้นั่นเองที่ผมบอกพี่น้องเมื่อกี้ไงว่าไอ้เรื่องขนาดของวิดีโอเนี่ยมากำหนดในนี้ได้นะสิบหกต่อเก้า ตรงกับที่ผมต้องการก็โอเค แสดงผลทีละหนึ่งก็พอแล้วนะอ่าจะได้ไม่เปลืองเครดิต เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยก็คือ prompt delay หมายความว่าพอมันสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีการ delay ขนาดไหน ซึ่งตรงนี้ผมว่านะเอาสักเอาสักจริงๆผมปรับไปปรับมามันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรนะ เพียงแต่ว่าถ้าปรับมากก็คือจะใช้เวลานานนิดนึงอ่าผมปรับสัก แปด วิแล้วกันนะอ่าเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้สำคัญก็คือว่า ผมก็เอาคำสั่งเนี่ยนะนี่พี่น้องเห็นไหมครับ ที่ได้จาก Gemini ตรงนี้มานะ ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องจริงๆเนี่ยมันได้มากกว่า สิบ คำสั่งนะ เออ แต่ที่ผมให้พี่น้องเนี่ยเลือกไม่เกิน สิบ เนี่ยก็เพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะว่าเวลาถ้าสั่งคำสั่งเยอะๆแล้วเนี่ยกลัวเครื่องพี่น้องจะรันไม่ไหวนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินทรัพยากรเครื่องเยอะนั่นเองนะ อ่า แต่ว่าไม่ไม่น่าเกิน สิบ ผมว่ากำลังสวยนะ แต่ว่าในตัวอย่างนี้ผมจะขอไอ้นี่พอนะ สัก ห้า ห้า ตัวพอละกัน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะ นี่อย่างนี้นะครับผม แล้วก็คัดลอกเลยนะ ไอ้ที่ได้มาเมื่อกี้นี้นั่นแหละ เนี่ยคัดลอกแบบดื้อๆทื่อๆแบบนี้เลย Copy เลยนะครับ ปึ้ม เพราะว่าผมได้เกลาคำสั่งไว้หมดแล้วนะ ตรงนี้นะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ พอคัดลอกแล้ว เราก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะ ปุ๊บ หลักการของเขาก็คือว่านี่ก็เอา prompt ที่ได้ตรงเมื่อกี้นี่นั่นแหละ วางลงไปเลยนะ นี่ Control V วางนะ หรือว่ากดคลิกขวา Paste ป๋อง นี่เห็นไหมครับผม บึมบึมบึมมา ห้า แล้วนะ ที่เหลือต่อมาก็คือเราก็แค่กดด้านล่างนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะ มันอยู่ด้านล่าง ต้องหดมันนิดหนึ่ง เวฟ นี่ นี่นะครับผม นี่นี่นี่ เสร็จแล้วนะครับผม เรากดคำว่า run อย่างเดียวนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะทำวิดีโอสร้างวิดีโอออกมา แล้วมันก็เซฟลงเครื่องแบบอัตโนมัติเลย อ้าว พี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ผมจะกด run แล้วนะ ยกตัวอย่างให้ดูเลยนะ บึ้ม นี่ อ่า เห็นไหมครับผม มันก็จะวิ่งของมันนะ ปุ๊บปั๊บ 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 นี่มันสร้างแล้วครับพี่น้อง ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวช่วงแรกๆผมก็จะเล่าไปนิดนึงก่อนละกันนะ ให้พี่น้องดูนะ อย่างที่บอกไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย Grok ใช้งานได้ฟรีจริงนะ แต่ว่ามันก็มี limit ต่อวันนะ ท่านไหนจะใช้เยอะกว่านั้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็อยู่ที่ สามสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนก็ถือว่าไม่แพงนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันสร้างวิดีโอท่าเห็นไหมได้แล้วคลิปแรก โอ้ย เป็นแนวอนิเมะด้วย เป็นไงครับพี่น้อง ปุ๊บ upscaling ให้ด้วย ปุ๊บ สร้างคลิปไม่พอ upscale ต่อเลย ปุ๊บ อ่า นะ เห็นไหมเสร็จแล้วก็นี่ดาวน์โหลดลงไปแล้ว เห็นไหมพี่น้อง อันเนี้ยขวามือคือดาวน์โหลดลงไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยดาวน์โหลดลงเครื่องเรียบร้อยแล้วสร้างต่อแล้ว เห็นไหมครับ ผมไปนั่งกินกล้วยปิ้งอย่างสบายใจแล้วตอนนี้เนี่ย นะ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกค้างไปก็คือ Grok แบบจ่ายเงิน สามสิบ ดอลลาร์ โอ้ เดือนวันต่อวันเนี่ยผมว่าขนาดฟรียังได้ ห้าสิบ เลยนะ ต่อวันผมว่าได้อีกเป็นร้อยอ่ะ หรือถ้าพี่น้องไม่อยากจะไปสมัครก็ใช้หลายอีเมลแทนก็แก้ไขแก้ขัดได้นะครับ เห็นไหมนี่ นี่นะครับพี่น้องเห็นไหมรึบนี่นี่นี่ก็เป็นวิดีโอนะ วิดีโอของพี่แท็บมันเป็นแนวพัฒนาตัวเองก็จะได้ภาพอารมณ์ประมาณนี้ แล้วผมก็กำหนดเป็นสไตล์อนิเมะไงนี่อันที่สองจบลงแล้วแล้วเขาก็เซฟลงเครื่องเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับพี่น้องแบบอัตโนมัติไปเลยนะผมก็กินกล้วยปิ้งอย่างสบายใจแล้วนะครับผมเสร็จแล้วเมื่อพี่น้องได้คลิปแล้วแล้วก็เสียงพากย์พี่น้องจะพากย์เองหรือใช้ เอ ไอ พากย์อย่างไรก็แล้วแต่เลยนะแล้วก็เอามาตัดต่อรวมกัน ได้ที่เจ้าตัว CapCut ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวตัดมาอีกทีนึงเดี๋ยวนี่เห็นไหมครับผมแนวอนิเมะนะ ตัดมาอีกทีนึงก็เดี๋ยวจะเป็นการเปิดคลิปให้ดูนะว่าคลิปที่ได้ออกมาเป็นอย่างไรครับนี่มาพร้อมเสียงด้วยนะเดี๋ยวรอมาเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะครับพี่น้องถ้าไอ้เจ้าตัวคำสั่งของเราเนี่ยมันมีข้อความอยู่ในคำสั่งนะอ่าข้อความในส่วนของ Grok มันยังไม่ค่อยเก่งนะครับพยายามเลี่ยงข้อความนะอันนี้เห็นไหม Mission to the Moon อันนี้ยังสะกดไม่ถูกนะครับผมต้องระวังเรื่องข้อความอย่างเดียวนะอย่างอื่นมันโอเคแล้วอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องห้าคำสั่งนี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ระหว่างที่มันรันคำสั่งอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าพี่น้องก็อย่าไปเปลี่ยนหน้าอื่นแล้วกันนะ ทิ้งหน้านี้ไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นก่อนกลับมาแป๊บเดียวมันก็จะเสร็จแล้วนะใช้ระยะเวลาอันนี้ห้าคำสั่งจากที่เมื่อกี้ก็ประมาณสักสองนาทีได้ นะแล้วเราก็ไปดูผลงานกันดีกว่านะครับนี่มาแล้วนาฬิกาปุ๋งเปิดให้ดูเลยนะครับผมความยาวหกวินาทีนะพี่น้องนะเพราะว่ามาตรฐานของ Grok แบบไม่เสียเงิน โอ้เห็นไหมครับความคมชัดก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันเพิ่มความคมชัดให้ด้วยนะนี่ หกวินาทีต่อคลิปนะครับ ปึ๊บดูสิเป็นอย่างไร แวบ อ่า เห็นไหมครับปึ๊บ มีเสียงด้วยนะพี่น้องนะอันนี้มันมีเสียงด้วยนะจริงๆอ่าโอเคพี่น้องก็ทำแบบนี้ให้ครบเลยนะครับนี่นะเนี่ยให้ครบเลย เสร็จแล้วถ้าครบสิบอันแล้วถ้าระบบถามว่าจะทำต่อไหมพี่น้องก็ทำต่อไปอีกก็จะได้ฉากเพิ่มฉากเพิ่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบเนื้อหาในคลิปของเรานั่นเองครับ พี่น้องดูคลิปแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอย่างไรนะก็สอบถามผมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะที่ ไลน์ ที่ชื่อว่า แอท เสก YouTube นั่นเองที่ ไลน์ นี้นะครับแต่ถ้าพี่น้องท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่วยช่องผมนะครับก็ไปอุดหนุนพี่สาวผมได้เลยซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวนะอ่าสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยไม่มีเนื้อสัตว์นะครับผมนะมีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆเลยไม่ว่าจะเป็นไส้ฟักทองเห็ดออรินจิถั่วลูกไก่แอลมอนด์ช็อกโกแลตนะครับเม็ดบัวแมคคาเดเมียติดต่อรายนี้ได้เลยนะและผมจะมอบ ebook สอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีด้วยมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบบาทขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนช่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ทุกคนนะครับเริ่มต้นจากศูนย์นะผมก็เริ่มต้นจากศูนย์คนติดตามศูนย์วิวศูนย์ชั่วโมงแต่ว่าผมก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาเรื่อยๆ พยายามเรียนรู้นะครับ แล้วมันก็มีช่วงที่ล้มเหลว ช่วงที่ผิดพลาด แต่ถ้าเรายังมีความเชื่อ แล้วเราก็มีความตั้งใจจริงในการทำคลิปต่อมาเรื่อยๆ พี่น้องก็มีโอกาสที่จะผ่านกฎ มีโอกาสที่จะมีรายได้นั่นเองนะครับนะไม่มีใครสำเร็จในวันเดียวนั่นเองนะท่านไหนที่ยังไม่ผ่านกฎอย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่าน ในการที่เราจะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากนะครับ ลงมือเฮ็ด